ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบ ถือว่าเป็นปีที่มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ส่งผลต่อตลาดยานยนต์เป็นวงกว้าง ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปยอดขายรถปิกอัพในตลาดออสเตรเลีย หลังมีข้อมูลยอดขายครบทั้ง สิบสอง เดือนแล้ว ยอดขายรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ ในออสเตรเลีย มีจำนวน เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบแปด คัน ลดลงจากปี สองพันสิบเก้า สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี และมียอดขายต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคัน ในรอบ สิบเอ็ด ปี ค่ายรถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดได้แก่ โตโยต้า ทะลุ สองแสน คัน ตามมาด้วย มาสด้า ฮุนได ฟอร์ด และมิตซูบิชิตามลำดับ ในด้านโมเดลที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่ง ได้แก่ Toyota Hilux ด้วยตัวเลข สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คัน ลดลงจากปี สองพันสิบเก้า ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแชมป์ยอดขายสูงสุดติดต่อกันถึง ห้า ปีซ้อน ส่วนคู่แข่งที่ฟาดฟันกันมาตลอดอย่าง Ford Ranger ก็สามารถครองยอดขายดีที่สุดอันดับสอง ด้วยยอด สี่หมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือ Toyota ราฟ โฟร์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ Toyota Corolla ลดลง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดขายรถปิกอัพ สองพันยี่สิบ ในออสเตรเลีย นอกจากอันดับหนึ่งและสอง จะตกเป็นของ Toyota และ Ford แล้ว อันดับสามได้แก่ Mitsubishi Triton หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คัน ลดลง ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่คือ Isuzu D-Max หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบสอง คัน ลดลง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ Isuzu มียอดขายแซงหน้า Mitsubishi ขึ้นอันดับสามหลายเดือน เนื่องจากการเปิดตัวรถที่มีความสดใหม่กว่า และออปชั่นที่จัดเต็มกว่าเดิม และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หาก Isuzu จะขึ้นแท่นอันดับสามแทนที่คงไม่ใช่เรื่องแปลก และด้วยความนิยมของ Isuzu ที่มีมากขึ้นในตลาดออสเตรเลีย ทำให้ลูกค้าที่จองโมเดล Pickup D-Max อาจต้องรอการส่งมอบนานสูงสุดถึง หก เดือน โดย Isuzu ได้ทำการขึ้นราคาตัวท็อปประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท เนื่องจากเป็นรุ่นที่มีความนิยมสูง และมีออเดอร์ล้นนั่นเอง ยอดขายปิกอัพอันดับ ห้า ได้แก่นิสสันนาวาร่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก คัน ลดลง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับ หก จะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด คัน ซึ่งหลังจากโฉมใหม่ออกทำตลาดแล้ว คาดว่าจะมียอดขายดีขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ต้องฟาดฟันกับนิสสันนาวาร่า Mini Change ที่มีการประกาศราคาจำหน่ายออกมาแล้วเช่นกัน ในส่วนยอดขายกระบะขับเคลื่อนสองล้อ อันดับหนึ่งได้แก่ Toyota Hilux หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบ คัน อันดับสอง Isuzu D-Max สี่พันสามร้อยสี่สิบสาม คัน และอันดับสาม Ford Ranger สามพันแปดสิบสี่ คัน ยอดขายกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อ อันดับหนึ่งคือ Ford Ranger สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คัน อันดับสอง Toyota Hilux สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบหก คัน และอันดับสาม Mitsubishi Triton หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า คัน